จะพาไปนอกห้องส่งคุณประพัฒน์นะ
ใช่ค่ะไปที่หน้าอาคารปฏิบัติการวิทยุโทรทัศน์ของบมจอสมทนะคะ ตอนนี้คุณสวิตลีลพงศ์วัฒนารอพาไปชมบรรยากาศนะคะ
อืมครับ
ว่าตอนนี้บรรยากาศเรื่องของการในการจัดงานในครั้งนี้นะคะ
อืม
เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ไปพบคุณสวิตเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวิตครับ
สวัสดีอีกรอบหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีทั้งสามนะครับตอนนี้ผมอยู่ภายในห้องโถงอาคารปฏิบัติการนะครับบรรยากาศเช้านี้ภายในอสมทนี่ชื่นมื่นมากๆเลยครับเพราะว่าวันนี้มีงานอสมทเปิดโลกกว้างสร้างความสุข หกสิบสี่ ปีโทรทัศน์ไทยนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ฉลองการเริ่มต้นกิจการวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยหรือว่าทุกคนรู้จักกันในนามช่องสี่บางขุนพรหมเป็นสถานีโทรทัศน์แห่งแรกในประเทศไทยแล้วก็ภูมิภาคอาเซียนด้วยนะครับรวมทั้งวันที่ เก้า เมษายนก็คือวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นวันสถาปนาองค์การสื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทยด้วยครับ และในช่วงเช้านะครับในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีคุณศิวพรชมสุวรรณกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บมจ.อสมทจะเป็นประธานในพิธีสักการะหลวงพ่อดำองค์พระประธานศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่ช่องสี่บางขุนพรหมจวบจนอสมทในปัจจุบันพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและพนักงานจากนั้นพระสงฆ์จำนวน สี่สิบ รูปจากวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกจะรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งที่บริเวณลานอเนกประสงค์ครับก่อนที่บรรดาแขกผู้มีเกียรติผู้จัดรายการและบริษัทพันธมิตรจะได้ร่วมแสดงความยินดีกับชาวอสมทณโถงอาคารปฏิบัติการบริเวณนี้แหละครับส่วนช่วงบ่ายจะมีพิธีมอบประกาศนียบัตรเครื่องราชอิสริยาภรณ์และมอบรางวัลพนักงานดีเด่นและก็ร่วมรดน้ำขอพรคณะผู้บริหารเนื่องในเทศกาลสงกรานต์อีกด้วยนะครับ ซึ่งปีนี้บมจ.อสมทงดรับกระเช้าดอกไม้นะครับแต่ผู้ที่อยากจะร่วมแสดงความยินดีกับอสมทก็สามารถที่จะร่วมสมทบทุนเพื่อมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ที่อาคารปฏิบัติการแห่งนี้เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะครับหรือว่าอีกช่องทางหนึ่งก็สามารถที่จะโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาถนนศรีอยุธยาบัญชีออมทรัพย์ครับเลขที่ ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ สอง สอง สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด นะครับ นอกจากนี้นะครับยังเป็นพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดไม่ได้จากพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและก็โปรดให้ผู้แทนพระองค์เชิญจากการดอกไม้พระราชทานนะครับจากการดอกไม้พระราชทานมอบให้แก่บมจ.อสมทซึ่งบรรยากาศทั้งหมดในวันนี้ก็สามารถที่จะติดตามได้ผ่านหน้าจอช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี และ โมเดิร์นไนน์ ทีวี ผมก็จะรายงานต่อเนื่องทั้งวันเลยครับ